รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณ รับอรุณกับปุ๋ยรุ่งอรุณวันนี้ ทางรายการพาท่านผู้ชมมาเยือนร้านค้าตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปุ๋ยรุ่งอรุณที่อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา เพราะเขาว่ากันว่าพืชผลทางเกษตรมีคุณภาพดีขึ้นกว่าเดิม ทั้งนี้เนื่องจากเกษตรกรได้เลือกใช้ปุ๋ยที่เหมาะสมกับผลผลิตทางการเกษตรอย่างถูกต้อง
ร้านคนเกษตร ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดนครราชสีมา
จังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่เพาะปลูกมันสำปะหลังมากที่สุดในประเทศไทย ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านไร่ มีผลผลิตออกสู่ตลาดต่อปี รวมทั้งสิ้นกว่า เจ็ดจุดหก ล้านตัน สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรมากถึงปีละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบ ล้านบาท ปุ๋ยจึงเป็นปัจจัยสำคัญในการเพิ่มผลผลิตและคุณภาพให้กับมันสำปะหลัง ด้วยเหตุนี้ทางร้านค้าตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ปุ๋ยจึงต้องเลือกคัดสรรผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพให้กับเกษตรกร เช่นเดียวกับร้านคนเกษตรที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมา
เกษตรกรที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมานี่นะครับ ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพของบริษัทในเครือประวิทย์กรุ๊ป ผลจากการใช้ได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพ ผลผลิตต่อไร่ได้ผลผลิตที่เพิ่มขึ้น และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าบริษัทจะสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพอย่างนี้ต่อไปอีกยั่งยืนนาน ขอบคุณมากครับ
ทางรายการต้องขอขอบคุณปุ๋ยรุ่งอรุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ตลอดเวลา ห้าสิบ ปี ยังคงทำงานเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของเกษตรกรอย่างต่อเนื่อง และทางบริษัทก็ขอสัญญาว่าจะมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ต่อไป เพื่อให้เกษตรกรทุกคนมีผลผลิตที่ดีและมีคุณภาพ พร้อมทั้งยังสร้างรายได้ให้กับครอบครัวชุมชนและประเทศได้อย่างยั่งยืน